หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของทางอเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินากันก่อนเลย หลังจากเขากำลังเตรียมลงสนามให้กับทีมของเราสำหรับการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศกับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในคืนวันพรุ่งนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็มีความกระหายในความสำเร็จอย่างยิ่งยวดหลังได้ลิ้มรสการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้วร่วมกับทีมชาติอาร์เจนตินาเมื่อปลายปี 2022 แม้กระนั้นเขาก็ไม่ต้องการหยุดความสำเร็จของตัวเองเพียงแค่นี้และต้องการที่จะเดินหน้าต่อไปเริ่มต้นจากถ้วยคาราบาวคัพดังกล่าว แน่นอนที่สุดว่าผมต้องการจะคว้าแชมป์ให้มากขึ้นและมากยิ่งขึ้นไปอีกแม็กอาลิสเตอร์กล่าว นั่นแหละคือตัวตนของผมถ้วยฟุตบอลโลกมันช่วยให้ผมได้ตระหนักว่าที่จริงแล้วผมต้องการจะคว้าแชมป์ให้ได้มากกว่านี้อีกนะและเกมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้มันจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญอีกหนหนึ่งสำหรับตัวของผมเองนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการ มันเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกเซ็นสัญญามาอยู่กับสโมสรแห่งนี้มันจะเป็นเกมรอบชิงชนะเลิศครั้งแรกของผมในสีเสื้อกับทางลิเวอร์พูลอีกด้วย ดังนั้นมันจะเป็นบางอย่างที่มีความพิเศษเป็นอย่างมากทั้งสำหรับตัวผมและทีมในภาพรวมเราอาจจะไม่ได้คิดถึงเกมรอบชิงชนะเลิศมากจนเกินไปเพราะก่อนหน้านี้เรายังมีเกมอื่นๆให้ต้องลงเล่นกันมากมายแล้วเราก็เพิ่งผ่านเกมสำคัญกับทางลูตันทาวน์มาด้วย ต้องบอกเลยว่าการแข่งขันพรีเมียร์ลีกทุกเกมของเราในตอนนี้มันไม่ได้ต่างอะไรกับเกมรอบชิงชนะเลิศเลยนะแต่ในเวลานี้เราสามารถคิดถึงเกมวันอาทิตย์นี้ได้แล้วและเราก็เตรียมตัวมาอย่างดีที่สุด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อการแข่งขันนัดนี้สิ้นสุดลงในสัปดาห์หน้าผมจะได้กลับมาแล้วนั่งอยู่ตรงนี้จากนั้นก็จ้องมองเหรียญแชมป์คาราบาวครับนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะทำมันให้สำเร็จ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปหลังจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ หนึ่งในแคนดิเดตที่สำคัญที่สุดก็คือชาบี้ อลองโซนายใหญ่ไฟแรงของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนแต่เราก็ต้องออกแรงแย่งตัวเขากับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่อยากจะได้เขาไปกุมบังเหียนที่อาริอันส์อารีนาด้วยเช่นเดียวกัน หลังพวกเขาเตรียมประกาศแยกทางกับทางโทมัสทูเคิลนายใหญ่คนปัจจุบันตอนสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แม้กระนั้นก่อนหน้านี้สื่อในประเทศเยอรมันเอง ไม่ว่าจะเป็น Sky Sport เยอรมันและทางคิกเกอร์ก็มีการรายงานข่าวออกมาตรงกันว่าอลองโซอยากจะมารับงานกับทางลิเวอร์พูลมากกว่าจะเลือกไปอยู่กับคู่แข่งโดยตรงอย่างทางบาเยิร์นมิวนิกซึ่งจะเป็นการหักหานน้ำใจต้นสังกัดปัจจุบันของเขาและแฟนบอลที่เลเวอร์คูเซนมากจนเกินไป ล่าสุดมันก็มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้จากทางทีแซดมึนเช่นอีกหนึ่งสื่อชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ที่ก็ระบุออกมาในทิศทางเดียวกันด้วยว่าแม้ทางบาเยิร์นจะวางตัวอลองโซเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาตามข่าวจริงแต่ตัวของทางนายใหญ่วัย 42 ปีเองได้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาซึ่งมีการเปลี่ยนตัวกุนซือเป็นว่าเล่นทำให้เขาไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปเจอกับหายนะเหล่านั้น รายงานข่าวดังกล่าวยังบอกต่อไปอีกด้วยว่าตอนนี้ตัวเลือกที่เหลืออยู่ของทางอลองโซมีแค่เพียง2ทางเท่านั้นกับการชั่งใจเลือกว่าจะกลับมาอยู่กับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางลิเวอร์พูลหรือจะเลือกที่จะทำทีมทางเลเวอร์คูเซ่นต่อไปอีกอย่างน้อย1ปีซึ่งเราก็ต้องมารอรุ้นกันว่าท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของเขาจะออกมาเป็นหัวหรือเป็นก้อยกันแน่ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอีกหนึ่งคนที่มีเพื่อนๆอยากจะเห็นเขาก้าวมาคุมทีมของเราเป็นลำดับต้นๆด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางเยอร์เกนคล็อปที่เป็นเหมือนกับมันสมองที่คอยช่วยเหลืองานของทางนายใหญ่ชาวเยอรมันตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวของลินเดอร์เองก็ออกมาย้ำจุดยืนของตัวเองอีกครั้งว่าเขาจะไม่รับงานนี้และจะขอลาทีมไปพร้อมกับบอสคู่ใจของเขาหลังจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ผมขอบอกแบบชัดเจนไปเลยนะลินเดอร์สกล่าว เราเคยคุยกันมานานแล้วสำหรับผมมันมีความชัดเจนมากๆดังนั้นเมื่อคล็อปมาบอกเรื่องนี้กับผมมันเลยทำให้กลายมาเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น เรารู้ดีว่าโปรเจกต์ของเรากำลังจะจบลงตอนช่วงซัมเมอร์ เรามีการพูดคุยกัน ผมได้รับข้อเสนอเข้ามามากมายตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว หัวใจของผมบอกให้ผมตอบรับไป แต่ด้วยความภักดี ความเป็นเพื่อน และความเคารพที่ผมมีให้กับทางไมค์กอร์ดอน และก็ตัวของเยอร์เกนคล็อปเอง ทั้งให้ผมเลือกตอบปฏิเสธข้อเสนอเหล่านั้นไป แต่ในตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าผมจะไปคุมสโมสรอื่น และในตอนนี้เราจะมาจบโปรเจกต์นี้ไปร่วมกัน ผมรู้ว่านี่เป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันของหลายคน และมันก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วที่มันเดินทางมาแบบนี้ แต่ก็อย่างที่บอกว่าผมรู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่จะได้ก้าวขึ้นมาคุมทีมเองบ้าง ผมตื่นเต้นที่จะได้ออกไปหาสโมสรที่มีความเหมาะสมกับตัวของผม สโมสรที่มีความต้องการในตัวของผมจริงๆ ทว่าจนกว่าจะถึงช่วงเวลานัดสุดท้ายของฤดูกาลกับทางลิเวอร์พูล ผมจะยังคงมีสมาธิอย่างเต็มที่กับทีมนี้ต่อไป ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีเอเย่นมาทำหน้าที่ให้เราในส่วนนี้ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการหาตัวตายตัวแทนของทางเยอร์เก้นคล็อปกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องนี้ให้สะเด็ดน้ำกันไปเลยดีกว่า เมื่อมันมีหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าลิเวอร์พูลกำลังแทงม้าตัวเดียวไปที่ทางชาบี้อลองโซเลยหรือไม่อย่างไรกัน แล้วมีการกรณีเผื่อใจในการพลาดตัวเขาเอาไว้ด้วยหรือเปล่า ทว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือ แม้เราจะอยากได้ตัวทางอลองโซมาคุมทัพเป็นแคนดิเดตลำดับแรก แต่สโมสรก็มีการเตรียมลิสต์รายชื่อของผู้จัดการทีมลำดับรองลงมา หากเกิดกรณีที่เราพลาดได้ตัวเขาเอาไว้เหมือนกัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก Independent สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าในลิสต์ตัวเลือกรองลงมานั้น คนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด หากเกิดการพลาดพลั้งในตัวของทางอลองโซ ก็คือทางลูเบนอาโมริมนายใหญ่ไฟแรงของทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่เพิ่งจะอายุเพียงแค่ 39 ปีเท่านั้น แต่ฉายแววความเป็นสุดยอดกุนซือตั้งแต่การก้าวขึ้นมารับงานคุมทีมบราก้าชุดใหญ่แบบเต็มตัวครั้งแรกในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ก็นำทีมผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยภายในประเทศมาครองได้สำเร็จ นั่นทำให้เขาได้รับโอกาสย้ายมาคุมทีมใหญ่อย่างทางสปอร์ติ้งลิสบอนในปีต่อมา แล้วก็สอยดับเบิลแชมป์ทั้งฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วยได้อีกตั้งแต่ซีซั่นแรกด้วยเหมือนกัน ขณะที่ในตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังนำทีมคว้าแชมป์กับทางเบนฟิก้าอยู่อย่างสนุก โดยมีคะแนนเท่ากันแต่ลงเล่นน้อยกว่าอยู่1นัด นั่นจึงทำให้ทางอินดิเพนเดนต์บอกไปอีกด้วยว่าอาโมริมเป็นตัวเลือกที่ทางลิเวอร์พูลชื่นชอบมากกว่าทางโรแบร์โตเดอะแชบี้นายใหญ่จอมแท็กติกของทางไบรตันด้วยซ้ำไป แต่เบอร์หนึ่งในดวงใจของพวกเขาก็ยังคงเป็นทางอลองโซเหมือนเดิม ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าสำหรับสโมสรของเราในการแข่งขันฤดูกาลหน้ากันบ้าง เมื่อล่าสุดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทีมเราก็มีการประกาศยืนยันโปรแกรมทัวร์ช่วงปรีซีซั่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราจะเดินทางกลับไปเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2019 โดยหนสุดท้ายที่เราเดินทางมาเยือนแดนลุงแซมก็เกิดขึ้นเพียงไม่นาน หลังจากที่ทีมของเราผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 6 มาครองได้สำเร็จ ทั้งนี้ในการเดินทางไปทัวร์สหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ เราจะเปิดฉากเกมแรกด้วยการฟาดแข้งกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์ในฟิลาเดลเฟียตอนวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ จากนั้นเราจะมาทำศึกแดงเดือดนอกประเทศกับทีมคู่ปรับตลอดกาลอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอีก 3 วันให้หลังที่สนามวิลเลียมไบรท์สเตเดียมในโคลอมเบียเซาท์แคโรไลนาในวันที่ 3 สิงหาคม ซึ่งแน่นอนว่าโปรแกรมทัวร์ช่วงปรีซีซั่นในทั้ง2นัดดังกล่าวข้างต้นนั้นจะอยู่ภายใต้การกุมบังเหียนของผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราแล้วนั่นเอง เมื่อตัวของทางเยอร์เกนคล็อปเตรียมวางมือจากการคุมทีมของทีมเราในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และมันก็จะเป็นโอกาสอันดีให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราได้ลองทีมรวมถึงบรรดานักเตะอย่างเต็มที่กับการแข่งขันช่วงปรีซีซั่นนี้อีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ